พื้นที่ที่หลายคนคาดไม่ถึง พื้นที่ที่หลายคนมองข้ามไป พื้นที่ที่อาจถูกใช้เพื่ออำพรางบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครได้รับรู้ และนี่คือเรื่องราวจากหลังบ้านครับ
สวัสดีครับ ผมอาจหาญครับ
สวัสดีครับผมธันวาครับ
สวัสดีครับ ผมซีนครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ TRICK or Creep Story จากช่อง TRICK or CREEP Channel อีกแล้วนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวคดีอาชญากรรม เรื่องเล่าน่ากลัว เรื่องแปลกๆ ที่น่าสนใจ จะต้องนำกลับมาเล่าใหม่อีกครั้งครับ รายการของเราเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับ
อืม
เคสคดีต่างๆ เรานำมาเพื่อเป็นวิทยาทานและอุทาหรณ์ให้ทุกท่านได้ทราบว่ามันเคยเกิดขึ้นจริง เพื่อจะได้นำไปปรับใช้หรือป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับ
ส่วนเรื่องเล่าสยองขวัญนะครับพวกเราก็นำมาเพื่อความบันเทิงครับเพียงเท่านั้นครับ แล้วก็โปรดใช้ครับวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนครับที่อายุต่ำกว่า18ปีเนี่ยแล้วก็แวะมาชมรายการของพวกเราครับทั้งสามเนี่ยก็อยากให้เชิญชวนพี่น้องผู้ปกครองครับมารับชมด้วยกัน เพื่อจะได้ให้คำแนะนำครับในเรื่องราวต่างๆกันไป
และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนๆ รายการคนไหนนะครับ อยากจะสนับสนุนพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ สามารถสนับสนุนผ่านทาง Super Thanks ได้เลยนะครับ
อืม
หรืออีกช่องทางหนึ่งครับที่จะถึงพวกเราโดยตรงเนี่ย พวกเราก็จะขึ้นข้อมูลไว้ให้แล้วนะครับ หรือถ้าใครครับไม่สะดวกที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยไม่เป็นไรเลยครับ เพียงแค่เข้ามาดูคลิปเราและกดไลค์คลิปของพวกเราในทุกๆคลิปนะครับ เพื่อเป็นการเปิดตาเนาะให้เพื่อนๆคนใหม่ได้มามองเห็นคลิปของพวกเรา channel ของพวกเราจะได้สร้าง
ครับ ครับ
community ที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ พวกเราจะได้มีเพื่อนๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ และอีกการสนับสนุนพวกเราอย่างง่ายๆเลยครับ
อืม
เพียงแค่กด Subscribe Channel ของพวกเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
อืม
Channel ของพวกเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราจะลงในทุกสัปดาห์นะครับ พวกเราขอขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
มาเข้าเรื่องแรกของผมในสัปดาห์นี้เลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผมเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นที่รัฐโอเรกอนครับ ซึ่งเป็นหลังบ้านแบบไหน เดี๋ยวผมจะเล่าให้กับทุกคนได้รับชมกัน ผมขอไม่เกริ่นมากแล้วกันในคดีนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องพาทุกคนไปรู้จักกับตัวละครหลักในเรื่องนี้ก่อนนะครับ ตัวละครหลักในเรื่องนี้เขาชื่อว่า Susan Monica ครับ คนนี้ครับเขาเกิดในวันที่ 8 กรกฎาคมปี 1948 ที่สตีเวนบูคานันในแคลิฟอร์เนียครับ
ครับ
ซึ่ง Susan Monica เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้ชาย เขาเคยรับราชการในกองทัพเรือสหรัฐครับในช่วงสงครามเวียดนาม หลังจากปลดประจำการเนี่ย Susan Monica ครับก็ trans ตัวเอง เป็น trans woman นะครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
มาเริ่มใช้ชีวิตในฐานะผู้หญิงหลังจากที่ปลดประจำการมา
อืม
ซึ่งหลังจากนี้ผมขอเรียกว่าเธอแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วขอเรียกสั้นๆว่าซูซาน ซูซานเนี่ยนะครับ มีคนบอกว่าพอปลดประจำการออกมา เธอเข้าสู่อาชีพเกี่ยวกับวิศวกรเกี่ยวกับงานช่างเนี่ยแล้วประสบความสำเร็จอย่างมากเลยครับ ในปี 1991 ครับ ตัวซูซานเนี่ย
อืม
ก็ไปซื้อพื้นที่ว่าง ขนาด 20 เอเคอร์ ในชนบทไวเมอร์รัฐโอเรกอนครับ ในตอนแรกเนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันรกร้างเลย เป็นเหมือนกับป่า เป็นพื้นที่ว่าง
อืม
เธอเลยทำไอ้พื้นที่ตรงนี้ครับ
ครับ
กลายเป็นฟาร์ม แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมานะครับ
อืม
ซึ่งฟาร์มเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับสวนหลังบ้านของบ้านเธอนั่นเอง
อืม
ครับ
ฟาร์มเนี้ยเธอจะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
อืม
แล้วเธอก็จะทำธุรกิจด้วย เกี่ยวกับธุรกิจ
อืม
รั้วเหล็กดัด แล้วก็ประตูรั้วครับ
อืม
ครับ
ชื่อธุรกิจว่า White Queen Construction
ก็เป็นฟาร์มปศุสัตว์ในชนบทแห่งหนึ่ง
ใช่ครับ ประมาณนั้น แล้วก็มีบ้านเนอะแล้วก็มีฟาร์มอยู่หลังบ้าน หลังจากที่เธอทำแบบพวกสร้างบ้านสร้างฟาร์มไปเนาะเธอก็ต้องมีลูกน้องมาช่วยทำงานครับ
อืม ครับ
จากปี 1991 เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นผ่านมาเธอไปจ้างใครมาบ้างนะครับ
อืม
แต่ในปี 2013 ครับ เธอไปจ้างชายคนหนึ่ง ชายคนนี้ชื่อว่าโรเบิร์ตฮานี โรเบิร์ตฮานีเนี่ยครับ เพื่อนร่วมงานเนี่ย บอกว่าเขาเนี่ยเป็นช่างซ่อมทำงานเกี่ยวกับก่อสร้าง เป็นช่างไม้
อืม
ไม่ว่าทางซูซานเนี่ยจะขอให้เขาทำอะไร เขาสามารถทำให้ได้หมดเลย
อืม
นะครับถือว่ามีความสามารถมากๆเลย
อืม อืม
ซึ่งทำไมโรเบิร์ตเนี่ยถึงมาทำงานกับซูซานได้ เพราะว่าพบเจอกันครับ ผ่านทางโฆษณาของเว็บไซต์หางาน
อืม
อืม
เว็บไซต์หนึ่ง
ครับ
แล้วทางโรเบิร์ตก็สมัครมา แล้วก็มาทำงานที่นี่นะครับ
อืม
ด้วยความที่พื้นที่ตรงเนี้ย อย่างที่ธันวาบอกไปเมื่อกี้เนาะ มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะชนบทด้วย ตอนแรกมันเป็นเหมือนกับพื้นที่ว่างแล้วก็เป็นป่าเนาะ มันค่อนข้างจะไกลเมืองด้วยทำไมนายโรเบิร์ตถึงมาทำงานนี้ล่ะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะเงินครับ ลูกสาวของนายโรเบิร์ตครับ มาให้ข้อมูลว่าพ่อของเธอเนี่ยมีข้อตกลงกับตัวซูซานครับ ว่าพ่อจะได้รับเงินสดส่วนหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ในฟาร์มตรงนี้ได้ ฟาร์มเนี้ยมันจะมีที่พักให้กับคนที่ทำงานด้วยครับ ที่พักคนงานอ่ะพูดง่ายๆเนาะ
อืมๆ เป็นที่พักฟรีอะเนาะไม่ต้องไปเสียค่าเช่าเออ
แล้วก็ได้เงินค่าจ้างด้วย
เออคุ้มเลยอืม
ใช่จะพูดอย่างนั้นก็ได้เนาะ เสริมเพิ่มเติมครับลูกสาวบอกว่าตัวของนายโรเบิร์ตเนี่ยค่อนข้างจะชอบความสงบชอบใช้ชีวิตลำพังในป่าด้วย ซึ่งมันยิ่งตอบโจทย์ครับทำให้นายโรเบิร์ตเนี่ยอยากที่จะมาทำงานที่นี่
อืม
อืม
ได้ทั้งเงินได้ทั้งที่พักแล้วก็เงียบสงบด้วยมันแทบจะตอบโจทย์ในใจได้เลยนะครับ
อืม
ครับอืม
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็ได้มาทำงานในปี 2013 เนอะแต่แล้วครับ เวลามันผ่านไป ในช่วงเดือนธันวาคมปี 2013 ครับ ตัวของนายโรเบิร์ตคนนี้อยู่ดีๆครับเขาก็ขาดการติดต่อกับพวกลูกๆไปเลย
อืม
ลูกสาวที่บอกไปตะเกีย ปกติแล้วนายโรเบิร์ตจะติดต่อกันตลอด
อืม
แต่อยู่ดีนายโรเบิร์ตครับขาดการติดต่อไปเลยอ่ะ
อืม
อืม
ซึ่งมันเป็นเวลาหลายเดือน เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้เห็นพ่อไม่ได้ยินว่าพ่ออยู่ที่ไหนไม่ได้ข่าวคราวจากพ่อเลย เป็นเวลา 2 เดือนกว่าๆแล้วอะ
อืม โอ้โฮนานเหมือนกัน
แล้วเราทุกคนในบ้านเนี่ยเริ่มที่จะตระหนกแล้วและคิดว่ามันเกิดเรื่องแปลกๆกับพ่อหรือเปล่าหลังจากเดือนธันวาคมครับ1 มกราคมปี 2014 ตัวลูกสาวแล้วก็ตัวลูกๆของนายโรเบิร์ตเนี่ยนะครับซึ่งเขาไม่มีข้อมูลบอกนะว่านายโรเบิร์ตมีลูกกี่คนแต่ตัวลูกๆของนายโรเบิร์ตเนี่ย
อืม
ขับรถไปครับไปในพื้นที่บ้านของซูซานคนนี้ไปดูว่าพ่อของพวกเขาเนี่ยอยู่หรือเปล่า
ครับ อืมๆ
พอไปถึงครับก็ไปเจอซูซาน
ครับ
ก็ไปถามว่าเนี่ยพ่อไปไหน
อืม
พ่อไม่ได้ติดต่อมาเลยเป็นเวลาประมาณ2 เดือนกว่าๆแล้วเนี่ย
ครับ
ทางตัวซูซานครับ ก็บอกว่าเธอเนี่ย ก็ไม่ได้พบกับนายโรเบิร์ตเลยนะ มาเป็นเวลากว่า4
เออ
เดือนแล้ว
โอ้โอ้
อ๋อ นานกว่านั้นนะ
ซึ่งเธอก็ให้ข้อมูลเสริมว่าพ่อของพวกเธอเนี่ยลาออกไปก่อนหน้าแล้วแล้วก็ลาออกไปตอนนี้ก็เป็นเวลากว่า4 เดือนแล้ว ไม่ได้เจอเลยแต่ทางซูซานบอกว่า
อืมครับ
เนี่ย พวกเธอมาก็ดีแล้วก็อยากจะให้ไปเก็บของของโรเบิร์ตหน่อยที่อยู่ในบ้านพักเนี่ยเขาทิ้งเอาไว้ทางลูกสาวครับก็โอเคงั้นก็ไปตรวจสอบที่พักของพ่อมีข้าวของอะไรไหมจะได้เก็บไปแล้วเผื่อพ่อจะกลับมาที่บ้านเนาะ
ครับ
พอพวกเขาไปที่บ้านพักครับของนายโรเบิร์ตเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติเพราะว่า แจ็คเก็ตหนังของตัวโรเบิร์ตครับ มันยังวางไว้ตรงที่นั่งอยู่เลย
อืม
อืมๆ
สุนัขของนายโรเบิร์ตที่เลี้ยงเอาไว้
ครับ
ก็ยังอยู่ในบ้านตรงนั้น
อ้าว
อา
ถ้าเป็นคนรักสัตว์คนเลี้ยงอะไรเนาะก็น่าจะเอาหมาไปด้วยสิ
ใช่
ใช่
ไม่น่าทิ้งไว้4
ใช่ครับ
เดือนเลย
ถูกครับ
และที่สำคัญครับพ่อเป็นช่างเนาะทำงานเกี่ยวกับช่างต่างๆ
อืม อืม
เครื่องมือทั้งหมดครับ ยังคงอยู่ในสถานที่ตรงนั้น
เออ
มันยังไม่ไปไหนเลย
อืม
เออๆ
ซึ่งถ้าเขาหายไปนานขนาดนั้นเขาก็ต้องไปทำงานเกี่ยวกับช่างก็ต้องพกอุปกรณ์ตรงนี้ไปด้วยสิ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ตรงนี้ครับลูกสาวกล่าวว่า พอเห็นสิ่งที่มันอยู่ในบ้านตรงนั้นมันทำให้เธอรู้สึกขนลุก
ครับ
ขึ้นหัวมาเลย
อืม
ว่ามันต้องมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับพ่อหรือเปล่าเธอก็เลยไปที่สำนักงานในอำเภอครับแจ็คสันเคาน์ตี้ ไปยื่นรายงานเกี่ยวกับคนหายว่าพ่อเธอเนี่ยน่าจะหายตัวไป ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบเบื้องต้นครับตรวจสอบจากการที่ว่าดูว่านายโรเบิร์ตเนี่ยใช้เงินที่ไหนบ้างไหม ถ้าเขาหายตัวไปแต่เขายังอยู่เนี่ยเขาน่าจะใช้เงินกับบัตรเครดิตบัตรอะไรต่างๆเนาะ
อืม อืม
แต่ตรงนี้ครับมันไม่มีข้อมูลเลย และเจ้าที่คิดว่าถ้าเกิดนายโรเบิร์ตยังมีชีวิตหรือนายโรเบิร์ตหนีไปไหนเนี่ย เขาก็น่าจะใช้ชีวิตด้วยเงินสดอย่างเดียวเลยล่ะ
เออ
ซึ่งมันไม่มีอะไรที่สามารถยืนยันได้เลยนะครับแล้วก็ทำให้การติดตามความเคลื่อนไหวของเขาอะมันยากมากขึ้น ทำให้ทางนักสืบครับที่ดูแลคดีตรงเนี้ย ก็เลยต้องไปหาเบาะแสแรกก่อน ก็คือการขับรถมาที่บ้านของนายจ้างเนาะ มาที่ฟาร์มตรงนี้ครับ
อืม
มาถามกับทางซูซานอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับโรเบิร์ตมากยิ่งขึ้นครับ พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยผมอยากให้ทุกคนคิดภาพตามนะ
อืม
สถานที่ที่มันเป็นฟาร์มแล้วก็เป็นบ้านพักตรงนี้ครับ มันเต็มไปด้วยพื้นที่แบบรกไปหมดเลย มียานพาหนะที่เก่าแล้วพังแล้ว
อืม
มีเศษซากของเหล็กเศษซากของอะไรตางๆครับมีโครงสร้างที่มันดังทำไม่เสร็จเจ้าที่บอกว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับถูกดึงเข้าไปในสถานที่ตรงนี้เลย
อื่ม
และคิดว่ามันเป็นแดนสนธยาหรือเปล่า เขาให้คำว่า Twilight Zone รู้สึกว่ามันดูแบบ
อืม
น่ากลัวแปลกๆแล้วมันรกแล้วมันดูสกปรกไปหมดเลยครับ
อืม
อืม
ถ้าเจ้าที่มาถึงก็มาเจอกับทางซูซานครับมาคุยแล้วก็ถามว่าเนี่ย ก่อนที่เขาจะหายตัวไปเนี่ยเขาทำอะไรอยู่อะไรยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อย ทางซูซานก็บอกว่าเนี่ยโรเบิร์ตอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็ทำงานอยู่บนที่ดินของเธอเป็นเวลาประมาณ6เดือน ในช่วงปี
อืม
2013 นะครับ แต่มันเกิดจุดเปลี่ยนในช่วงฤดูใบไม้ร่วง
อืม
เพราะว่าทางนายโรเบิร์ตเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากสมาชิกในครอบครัวของเขาครับ
อืม
ว่าคนที่บ้านเนี่ยถูกทำร้ายครับและทำให้นายโรเบิร์ตเนี่ยรู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้มากๆแบบตัวเองอาจจะปกป้องคนที่บ้านไม่ได้หรือตัวเองอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อืม
ทำให้นายโรเบิร์ตรู้สึกเสียใจมากครับ แล้วทางซูซานก็บอกว่านายโรเบิร์ตเริ่มดื่มหนักมากขึ้น และทำตัวผิดปกติ หลังจากนั้นเขาก็จากไปแล้วก็ทิ้งสุนัขของเขาไว้ให้กับเธอดูแลครับ
อืม
อันนี้คือข้อมูลที่ทางซูซานบอกกับทางเจ้าหน้าที่ว่านายโรเบิร์ตจากไปแล้วแต่ก็ทิ้งสุนัขไว้ให้เธอเลี้ยงดูนะครับ
อ๋อ อืม อืม
ทางเจ้าที่ก็กลับไป แล้วก็ไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มครับ
อืม
จากที่ไปตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับบัตรเครดิตต่างๆเนาะมันไม่สามารถพบได้ก็ไม่รู้ว่าอาจจะใช้เงินสด แต่มันมีสิ่งอีกอย่างครับที่เขาไปตรวจสอบมา มันเรียกว่า Oregon Trail Electronics Benefit Transfer ครับหรือ EBT มันคืออะไรเนาะ มันคือบัตรครับผมพูดได้ง่ายคือทางรัฐจะจ่ายสวัสดิการมาใส่ในบัตรนี้
อืม อืม
ทางคนที่ถือบัตรเนี้ยก็จะนำไปใช้จ่ายค่าอาหารไปจ่ายสวัสดิการอื่นๆที่ทางรัฐจัดให้
อืม อืม
แต่ละรัฐจะไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นของรัฐโอเรกอนนะครับ
ครับ โอเค
โดยบัตรนี้ครับที่ผมเรียกสั้นๆว่าเป็น EBT เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งร้านอาหารร้านค้าตามกฎหมายร้านค้าที่ทางรัฐจัดขึ้นหรือร่วมมือกับรัฐอะไรเงี้ย
อยู่ในโครงการนะ
อืมอืม
อยู่ในโครงการ
ครับ
ก็จะสามารถใช้ได้ เจ้าที่ก็ไปตรวจสอบไอ้ตัวบัตรสวัสดิการตรงเนี้ยว่ามีการใช้งานหรือเปล่าพอติดตามไปครับปรากฏว่า
อืม
ไอ้บัตรนี้ครับ มันถูกใช้งาน ในช่วงเดือนธันวาคมปี 2013 ก่อนหน้าที่ลูกๆจะมาหา
อืม
แต่ครับมันถูกใช้ที่วอลมาร์ท ในแกรนด์พาสรัฐโอเรกอน
อืมอืม
แต่สิ่งที่มันน่าแปลกครับไอ้วอลมาร์ทตรงเนี้ยมันอยู่ห่างจากที่ดินของซูซานเนี่ยนะครับ
อืม
ขับรถไปเพียง25นาทีเท่านั้นซึ่งเขาน่าจะอยู่ไม่ไกลตรงนี้นะ
เออใช่
ครับ
แล้วเขาจะไม่ติดต่อลูกๆจริงๆหรอมันก็แปลกเนอะแล้วเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าที่ซูซานบอกว่านายโรเบิร์ตหายไป4เดือนแล้วอย่างที่บอกกับลูกๆไปด้วยเนาะ
อืม ครับ
อืม
แต่เขายังใช้บัตรตรงเนี้ย ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับบ้านของซูซาน
อืม
มันก็น่าจะสืบต่อว่า ถ้าเกิดนายโรเบิร์ตอยู่ในพื้นที่นี้จริงๆ
อืม
จะได้ไปพาลูกๆไปเจอได้เนาะ ทางนักสืบครับก็เลยไปหาข้อมูลตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดมาดูซิว่าไอ้ตัววอลมาร์ทตรงเนี้ย นายโรเบิร์ตใช้งานเวลาเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม
ปรากฏว่ามันไม่ใช่นายโรเบิร์ตครับที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิด
อ้าว อืม
มันเป็นภาพของ ตัวซูซาน ที่กำลังใช้บัตรสวัสดิการของนายโรเบิร์ตอยู่ครับ
อืม อา
เจ้าที่เฮ้ยมันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย ซูซานบอกว่านายโรเบิร์ตจากไปแล้ว
อืม
แต่เขาจะไม่เอาบัตรสวัสดิการตรงนี้ไปใช้จริงๆหรอ แล้วการที่นำสวัสดิการของคนอื่นมาใช้อย่างเงี้ย
เออ
มันผิดกฎหมายมันเหมือนกับเป็นการปลอมแปลงตัวตน
อืม
ทางเจ้าที่ให้ข้อมูลประมาณนี้นะครับเจ้าที่ก็เคยคิดว่ามันน่าจะมีเรื่องราวแปลกๆแล้วเราควรจะต้องไปตรวจสอบที่พื้นที่ดินตรงเนี้ยว่ามันมีรายละเอียดอะไรแปลกๆไหม
เออ
ทางเจ้าที่ครับก็เลยไปขอ ออกหมายค้นมา เพื่อไปค้นพื้นที่ทรัพย์สินของทางสุสานเนี่ยนะครับเจ้าที่คนอื่นมานะไม่ใช่นักสืบคนเดิมนะพาเพิ่มอีกมาตรวจครับ
อืม อืม
ต้องตกตะลึงเกือบทุกคนเลยว่าพื้นที่ตรงนี้มันสกปรกมากครับ มันมีกองขยะ
อืม
อาหารเน่าเสีย
อือฮึ
ขยะจากโรงงานอุตสาหกรรม กองเต็มไปหมดเลยครับ
เออ
เขาอธิบายว่าพื้นที่ตรงนี้ครับมันน่าขนลุกมาก มันเหมือนเป็นพื้นที่ที่ดูแข็งแรงนะแต่มันก็ดูทรุดโทรมากๆเลยอะ
อืม เป็นฟาร์มเนอะ
ใช่เป็นฟาร์ม
โอ้
มันด้วยความเป็นฟาร์มปศุสัตว์ด้วยแหละ
เป็น
แต่ถ้าเกิดมันไม่รักษาความสะอาดไม่รักษาสุขอนามัยเนาะมันจะยิ่งหมักหมมอะ
เออ ครับใหญ่อะ
ใช่ใช่อืม
นะครับเจ้าที่ก็ตรวจสอบไปเนาะตามคอกหมูตามพื้นที่ต่างๆครับ แล้วไปตรวจสอบตรงหนึ่งเขาเรียกว่าบ่อกักเก็บน้ำ ไอ้บ่อนี้ครับเจ้าที่ก็ไปดูว่ามันมีอะไรในบ่อไหม เขาก็มองเห็นว่าเนี่ย มันเหมือนกับมีอะไรลอยขึ้นมา มันอาจจะเป็นกระดูกสัตว์หรือเปล่า แต่พอมองดีๆครับพอยกขึ้นมา ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่ครับ มันเป็น ขาของมนุษย์ที่ถูกตัดจากโคนขาไปถึงปลายเท้าอะครับ
อืม อืม
อืม
เออ
ซึ่งมันคือมีขามนุษย์อยู่ในบ่อกักเก็บน้ำอะ
อืม
อืม
พอตรงนี้ครับมันเริ่มไม่ใช่แล้วไม่ใช่คดีธรรมดาธรรมดาแล้ว มันน่าจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่น่ากลัวแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยไปนำตัว Susan Monica เนี่ยนะครับ ไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจครับ เจ้าหน้าที่ก็คุยครับว่าทำไมพื้นที่ของคุณเนี่ยมันถึงมีขาคนอยู่ในบ่อนั้นล่ะ แต่ครับ สิ่งที่น่าตกใจมันอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทางซูซานเนี่ยนะครับเล่าสิ่งที่มันแปลกประหลาดมากๆและค่อนข้างน่าสะเทือนใจครับเล่าให้กับทางเจ้าที่ฟังซึ่งผมขออภัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้นะครับใครที่กำลังทานข้าวมันอาจจะทำให้ขุ่นเคืองใจนะครับขออภัยไปก่อน ทางซูซานครับ บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมาเนี่ยเธอเนี่ยสังเกตเห็นที่คอกหมูของเธอนะครับ ได้เห็นว่าตัวหมู
อืม
มันเหมือนกับกำลังคลั่ง คลั่งแล้วเหมือนกำลังกินอะไรสักอย่าง หรือกำลัง คุกอะไรอยู่ตรงพื้นครับ
อืม
เธอก็สังเกตดูว่าเนี่ยไอหมูตัวนี้มันทำอะไร พอมองดีๆครับ เธอเห็นว่าไอ้ตรงที่อยู่ใกล้ๆหมู มันมีนายโรเบิร์ตครับ นอนอยู่
อืม
เธอก็ตกใจว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเธอมองดีๆ เธอเห็นว่าหมู
อืม
กำลังกินนายโรเบิร์ตอยู่ครับซึ่งไม่รู้ว่านายโรเบิร์ตมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะในตอนนั้นนะ
อืม
กำลังกินนายโรเบิร์ตอยู่ แล้วเธอบอกว่าเธอเนี่ย ไม่สามารถหยุดหมูตัวนี้ได้ครับ เธอเลยหยิบปืนขึ้นมา แล้วก็ยิงเข้าไปที่หมูตัวนี้ แต่หลังจากนั้นครับ เธอเห็นว่านายโรเบิร์ตเขาดูทนทุกข์ทรมาน น่าจะยังไม่เสียชีวิตหรือเปล่า เธอก็เลยหยิบปืนของตัวเองครับ ยิงเข้าไปที่นายโรเบิร์ตเพื่ออ้างว่าเธออยากจะทำให้เขาเนี่ย พ้นจากความทุกข์ครับ ไม่อยากให้เขาทรมานก็เลยทำการสังหารเขาครับ
อืม ครับ
ครับ
เธอให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเธอเนี่ยทำเพื่อสัตว์ของเธอ และนี่เป็นครั้งแรกที่เธอทำเพื่อมนุษย์แต่ฉันรู้นะว่ามันผิดแต่ถ้ามีหมูตัวใดตัวหนึ่งของเธอเนี่ย ทรมานเหมือนกัน
อืม
เธอก็น่าจะทำแบบเดียวกันแหละก็คือการยิงไม่ให้หมูตัวนั้นทรมานอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นครับ เธอไม่ได้นำร่างของนายโรเบิร์ตไปไหนนะ เธอปล่อยร่างของนายโรเบิร์ตไว้ในคอกหมู แล้วให้หมูที่อยู่แถวนั้นครับ กินนายโรเบิร์ต หลังจากนั้น 2-3 วันครับเธอถึงจะมาเก็บซากร่างของนายโรเบิร์ตครับไปใส่ถุงขยะแล้วก็นำมาเก็บไว้ แต่ต่อมาครับเธออ้างว่ามีสัตว์ป่าเข้ามาตะกุยถุง แล้วก็ลากเท้าของนายโรเบิร์ตไปไว้ในบ่อน้ำมันเลยทำให้เจ้าที่ไปพบเจอครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ซูซานเล่านะ
อืม
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ตกใจมากว่าเฮ้ยอันนี้มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปเหรอ และเธอก็บอกว่า เธอเนี่ยไม่กล้าที่จะมาแจ้งกับทางเจ้าที่ครับเพราะกลัวว่าทางเจ้าที่จะมาฆ่าหมูของเธอ หลังจากนั้นครับเจ้าที่ก็ถามว่าแล้วมันมีอะไรอีกบ้างไหม ที่เราต้องสืบสวนในพื้นที่ดินของเธอ
อืม
อืม
สิ่งที่มันน่าตกใจมากขึ้นไปอีกครับเธอบอกว่า
อืม
พวกคุณเนี่ย จะค้นพบสิ่งที่แย่มากไปกว่านั้นอีกทางซูซานครับเธอวาดแผนที่บ้านของเธอ ตรงที่พื้นที่ดินตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนอักษรเป็นตัว X เป็นสัญลักษณ์เอาไว้แล้วก็ชี้ให้กับทางเจ้าที่ดู ว่าตรงเนี้ยคุณจะได้พบเจอ กับนายสตีฟ
ฮะ
อืม
ทางมากาซีนและท่านผู้ชมมาฟังจะงงตรงนี้เนาะ
ครับ
สตีฟคือใครครับ
อา
สตีฟครับเขาชื่อว่าสตีเฟนเดลิชิโน
อืม
นายสตีเฟนครับเขาเป็นช่างซ่อมบำรุง ที่เคยทำงานอยู่ในพื้นที่ของตัวซูซานนี่แหละครับ เมื่อปีก่อนก่อนที่นายโรเบิร์ตจะมาทำงานที่นี่ครับ
อ๋อ
อืม
แล้วนายสตีเฟนคนนี้หายตัวไป
อืม
แต่มันไม่มีการแจ้งว่าหายไปครับทางซูซานให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ในช่วงฤดูร้อนของปี 2012 2 ปีก่อนนะครับปืนในบ้านของเธอปืน2กระบอกครับ มันหายไป
อืม
แล้วเธอก็ไปค้นหาดูว่าปืนมันมาอยู่ที่ไหน
อืม
ปรากฏว่าเธอไปเจอว่าปืน2กระบอกอันเนี้ยมันอยู่ในข้าวของของนายสตีฟครับ
อืม
เธอเลยแบบไม่พอใจแล้วก็ต่อว่านายสตีฟมันทำให้มันเกิดการต่อสู้กันครับขัดขืนชิงรั้งกันนะแล้วก็ดึงปืนไปดึงปืนมาครับปืนมันก็ลั่น
อืม
ไปโดนที่หลังศีรษะครับ ของนายสตีฟ แต่แทนที่นายสตีฟจะเสียชีวิตครับ นายสตีฟ กลับไม่เป็นอะไรแล้วลุกขึ้นมาไล่ตามตัวของซูซานครับ ไปที่โรงนาของเธอ พอไล่ไปทางซูซานก็ไปหยิบปืนไรเฟิลออกมาครับ ซึ่งช่วงนั้นซูซานบอกว่านายสตีฟเนี่ยคุกเข่าลงแล้วก็ยอมแพ้ครับ
อืม
เธอเลยเอาปืนไรเฟิลนั่นเนี่ย ยิงเข้าไปที่ศีรษะของนายสตีฟครับ ทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิต
อืม
และหลังจากนั้นเธอก็ปล่อยร่างเนี่ยเอาไปให้กับหมูที่อยู่ในฟาร์มกินครับ
อืม
อา
แล้วก็รอเวลาและหลังจากนั้นก็มาเก็บซากที่เหลือตรงนั้นนะครับ
อืม
ไปฝัง ไว้ในพื้นที่ใกล้เคียงในฟาร์มตรงนี้เลยครับ ทางเจ้าที่ช็อกมากเพราะว่าคุยกันรู้เรื่องศพแรกแถมมีศพที่สองอีก
อาใช่
อืม
เจ้าที่ก่อนจะจบ การสนทนาตรงนี้ครับ
ครับ
เจ้าที่ก็ถามว่าถามจริงๆ ในสถานที่ของคุณเนี่ย
อืม
มันมีศพคนอื่นอยู่อีกไหมอ่ะ
เออ
เธอก็ตอบกลับมาครับเป็นเสียงที่เยือกเย็นเลย ว่าในพื้นที่ตรงเนี้ย มันน่าจะมีอีก17ร่าง
โอ้โห
อืม
โอ้โห
และเธอยอมที่จะใช้ชีวิตในคุกแล้ว นี่คือสิ่งที่เธอสารภาพออกมาทั้งหมดครับ
อืม
ทางเจ้าที่จึงจับกุมตัว Susan Monica เนี่ยในวันที่14มกราคมปี2014ครับ และก็ถูกตั้งข้อหาครับ ฆาตกรรมและทารุณกรรม ในแต่ละเคสนะ รวมถึงขโมยข้อมูลส่วนตัวอีกหนึ่งกระทงครับหลังจากที่ Susan Monica ถูกจับกุมไปแล้วนะ หลายสัปดาห์ต่อมาครับ ทางเจ้าที่เนี่ย ก็ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเนาะตรวจสอบพื้นที่ฟาร์มหลังบ้านของเธอเนี่ย
อืมอืม
ใช้เจ้าที่หลายสิบคนเลยครับ
ครับ
เข้าไปค้
เออ
นทรัพย์สินดูครับ แล้วก็ขุดหลุมมากกว่า100หลุมเลยนะ ก็พบกับร่างครับที่เป็นเหมือนกับซากแยกชิ้นส่วน ของทางโรเบิร์ต และสตีฟครับ แล้วก็ของใช้ส่วนตัวอีกมากมายเลยที่ถูกฝังอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นครับ
อืม
และมีศพบางส่วน ที่อันนี้เป็นข้อมูลบางสำนักนะบอกว่า ถูกพบในถุงพลาสติกในโรงนาของทางซูซานครับ แล้วก็มีรองเท้ากองใหญ่ๆอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นด้วยครับ
อืม
อืม
แต่สิ่งที่มันหาไม่พบก็คือศพร่างอื่นๆที่ซูซานมีการอ้างถึง17ร่างครับ ไม่มีนะ
อืม
ทางเจ้าที่ยังไม่ค้นพบในตรงนี้นะครับหลังจากที่ทางเจ้าที่ค้นพบร่างของทั้งโรเบิร์ตแล้วก็สตีฟเนาะแล้วก็ทำการชันสูตรทำการไปตรวจสอบ DNA ต่างๆก็พบว่าใช่ตามนั้นครับเป็นทั้งนายโรเบิร์ตและก็สตีฟ ในการพิจารณาคดีของทาง Susan Monica เนี่ยนะครับก็เริ่มต้นในเดือนเมษายนปี 2015 ครับตรงเนี้ยมันมีเพื่อนร่วมห้องขังของเธอชื่อว่าจอร์แดนฟาริสครับมาให้ข้อมูลว่า ตัวของทางซูซานเนี่ยมีการมาบอกว่าในเหตุการณ์ของนายโรเบิร์ตเนี่ยซูซานกับโรเบิร์ตทะเลาะกันครับ แล้วนายโรเบิร์ตเมาพยายามจะเข้าหาเธอ
อืม อืม
เธอเลยยิงเขาแล้วก็ผลักเขาไปในคอกหมู
อืม
หลังจากที่ยิงไป หลังจากนั้นไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วเธอก็นำร่างของเขาไปอำพรางต่ออันนี้คือสิ่งที่ซูซานบอกกับทางเพื่อนร่วมห้องขังนะครับหลังจากที่มีการพิจารณาคดีไปหลายครั้งครับ ซึ่งผมไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะมันมีข้อมูลที่เยอะมากๆครับ สุดท้ายครับ ในวันที่21เมษายนปี2015อีกปีหนึ่งเนาะ
ครับ
คณะลูกขุนก็ตัดสินว่า ตัว Susan Monica นะครับ มีความผิดในข้อหาทั้งหมดครับ และเธอถูกตัดสินจำคุกอย่างน้อย50ปีครับ อันนี้ซูซานก็จบไปเนาะ แต่ทางเจ้าที่ที่ดูแลเคสคดีนี้ครับมีการพูดถึงว่าในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยยังคงสงสัยถึงความเป็นไปได้นะ ของสิ่งที่ซูซานพูดไปก่อนหน้านี้ครับ ถึงร่าง17ร่าง ที่เธอบอกว่าถูกฝังอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ทางเจ้าที่บางคนครับมาให้ข้อมูลบอกว่า ฉันเนี่ยเชื่อ 100% เลยว่ามันน่าจะมีคนมากกว่านี้มันน่าจะมีจริงๆแหละ17ศพอะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ในพื้นที่ตรงไหน
อืม ครับ
มันก็ยังหาไม่พบครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่แน่นอนนะว่ามีจริงหรือไม่มีจริงครับ แต่ที่มันจริงครับ คือทางซูซานได้ทำการสังหารลูกจ้างทั้งสองคนนะในระยะเวลา2ปี และหลังจากนั้นเธออำพรางคดีด้วยการนำร่างครับ ไปให้กับหมู รับประทานและหลังจากนั้นก็เก็บซากไปฝังในพื้นที่ที่ดิน20เอเคอร์ของเธอเนี่ยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ซึ่งเคสคดีนี้เนาะมันก็ไม่ได้แบบมีรายละเอียดที่มากพอสมควรนะครับก็ผมว่าหาได้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะดังนะในช่วงปี 2013-2014 เหตุการณ์ตรงนี้เพราะว่า ด้วยสิ่งที่เธอสารภาพออกมา มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับผู้คนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาตอนนั้น
อืม
มันค่อนข้างจะน่าตกใจด้วย
อืม
ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆหรอมันมีแบบนี้ด้วยหรอ ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาแล้วบ้างด้วยเนาะ
อืม
ในซีรีส์ต่างๆในแบบอันนี้มันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นที่รัฐโอเรกอนนะครับในช่วงปี 2013-2014
ครับ
ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีข้อมูลของอาการทางจิตหรืออะไรอย่างอื่นเป็นรายละเอียดนะรายละเอียดทั้งหมดมันก็มีประมาณนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลในเคสคดีนี้ให้กับผมได้นะครับแล้วก็มาคุยกันได้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหมูกินหรือเปล่าอ่ะ
อืม
อืม
จะบอกอย่างนี้ได้ไหมแต่เธอสารภาพว่าเธอทำลายศพด้วยวิธีนั้นนะ
แต่สิ่งที่ผมสงสัยก็คือเราก็ไม่รู้จริงๆนะว่าสาเหตุแรงจูงใจชัดๆที่แน่จริงเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าเนื่องจากว่าซูซานเนี่ยเขาบอกกับตำรวจอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยเห็นว่านายโรเบิร์ตเนี่ยถูกหมูกินเนาะอย่างที่เขาอ้างไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
ณตอนนั้นแต่ตอนที่เธอเนี่ยถูกจำคุกไปแล้วเธอกลับบอกเพื่อนร่วมห้องขังของเธอว่านายโรเบิร์ตเนี่ยจะเข้ามาประสงค์ร้ายเธอ เธอเลยทำการป้องกันตัวและนำไปให้หมูกิน
อืม ใช่
ซึ่ง
ใช่ครับ
มันก็มีความขัดแย้งกันที่ถ้ามันเป็นเหตุการณ์อย่างที่เธอบอกเพื่อนของเธอจริงๆเนี่ยทำไมเธอไม่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกล่ะถูกไหมเออ
อืม ใช่ครับ
เราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในวันที่เกิดเหตุอืม
ใช่ครับ
ใช่ทั้งสองเคสด้วยเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า
อืม
เธอเนี่ยทำไปเพราะอะไร
จากคำ อ้างของเธอเนาะฐานสิ่งที่เธอฟังว่าแบบใช้หมูอ่ะ ใช้สัตว์ที่เธอเลี้ยงไว้อะครับในการทำลายศพ
อืม ครับ
อืม
อืม
เออก็นั่นแหละครับหมูมันก็กินทุกอย่าง
เออใช่
มันก็กินทุกอย่างแล้วมันก็ไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้อะมันก็อาจจะเห็นอาหาร
ต้องบอกว่ามันเคยมีเคสคดีแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วด้วยนะท่านผู้ชมต้องฟัง มันไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ครับ ซึ่งมันก็เคยมีเคสแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วด้วย
อืมครับ
ครับก็นั่นแหละครับเป็นคดีที่น่ากลัว มากๆคดีหนึ่ง
ที่ผมยกมามันค่อนข้างที่จะแบบแปลกแล้วมันทำให้มันคิดถึงข้อคิดอะไรหลายอย่างเนาะ
อืม
แบบว่าไปเป็นลูกจ้างอยู่บ้านของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางคนก็ไม่รู้ว่าเขาหวังดีประสงค์ร้ายกับเราหรือเปล่า
อืม
หรือจะทำอะไรกับเราหรือเปล่าในพื้นที่ของเขายิ่งเป็นพื้นที่ชนบทห่างไกลด้วย ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างเนาะ ซึ่งไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นแบบนั้นนะแต่แค่ระมัดระวังในการที่เราจะไปรู้จักหรือจะไปทำงานที่อื่นที่ต่างถิ่นอย่างเงี้ย
ใช่
ไว้ใจเขาในระดับหนึ่ง แล้วเราก็ต้องป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
เรื่องราวทั้งเคสคดีนี้ก็มีประมาณนี้ครับ